เอาละครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาพี่มิกปั่นจักรยาน แต่เราจะมา up skill ในการปั่นหน่อย ก็คือจะให้พี่มิกยืนทรงตัวบนจักรยานแล้วก็ยืนปั่นนั่นเอง อ่า เดี๋ยวมาดูพี่มิกกันก่อนเลยดีกว่า มิกเดี๋ยวพ่อจะสอนขั้นแรก เวลามิกปั่นไป มิกต้องยืนทรงตัวเลย ไปเริ่ม ก่อนอื่น ทรงตัวก่อน เดี๋ยวนะ นี่ ยืนปั่นยืนปั่นเอ๊ะปั่นได้แล้ว ยืนโดยไม่ต้องปั่นลูก เออทรงตัวไว้ ปั่นปั่นปั่นได้ยัง เวลามิกยืนปั่นอ่ะมันจะมันจะช่วยในการเร่งความเร็วให้ง่าย มาเร็วมา ยืนยืนเออ อ่า ปั่นต่อ ไป ยืน เออเออ ออกตัว นั่นแหละ นั่นแหละ มาแล้ว แล้วยืนแล้ว <laughs> ยังไม่ค่อยแข็ง ยังไม่ค่อยแข็ง อ้าว ได้ไหม มาเลี้ยวเลี้ยวมาหาพ่อก่อนเร็ว อีดเบรก อ้าว เป็นยังไงมั่งทักษะวันนี้ในการ
สนุก
ยืนปั่น ยืนปั่นเพื่อช่วยเร่งความเร็ว เวลาเราจะเร่งความเร็วขึ้น ในการยืนปั่นจะทำให้ไม่เมื่อยลูก ไม่เหมือนนั่งปั่น ถ้านั่งปั่นเวลาเร่งความเร็วมันจะเหนื่อย แต่ถ้ายืนมันจะง่ายกว่า ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็
ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบหน้า เราจะมายืนและเลี้ยวด้วย อ้าว ตอนนี้พี่มิกก็ยืนทรงตัวได้ แล้วก็ยืนปั่นได้แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาฝึกยืนเลี้ยวกัน แล้วก็
แต่ไม่กวาดจักรยานได้นะ
<laughs> ปั่นได้แล้วแต่ยังไม่แข็ง ยังไม่ค่อยไว้ใจในการปั่นบนถนนอยู่ เดี๋ยวรถชนเอา ก็ห่างหายไปนาน
แง้งแง้ง
เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลากัน ลาเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน อ่ามิก บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามอ่ะบอกหน่อยลูก
ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ด้วย กดไลค์กด
กดกระดิ่ง กด subscribe ให้หมด กดให้หมด มีอะไรกดให้หมดเลย
<laughs> ถ้าเกิดแบบนี้นะ
ไม่ได้ ต้องกดอย่างนี้ โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ต่อไปสอนเลยก็รู้
ครับ เอาเดี๋ยวล้ม บ๊ายบาย